สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับคนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับ มื้อนี้สิพามาหาเลาะดักหนูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้ก็คือ เป็นกับเหล็กนะครับ กับเหล็กดักหนู เหยื่อมื้อนี้ก็เป็น ลำกับ ผสมข้าวเปียกกับมันสำปะหลังนะครับที่ใส่ จังใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเด้อครับ ครับหมายมื้อนี้ก็สิเป็นหมายป่าอ้อยนะครับ กับวิธีดักดักยังไงมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นกับเหล็กครับ ที่ดักเอา ที่ดักเอามันสำปะหลังนะครับ ใส่ก่อน จะมีเหล็กตรงนี้เสียบเข้าไป วิธีห่างกันเลย นี่นะครับหม่องที่เขา แล้วก็มัดเชือกไว้นะครับกันมันผ้าไปนะครับ แล้วก็เอาเขาเปียกกับล่ำโรยลงมาครับรอไว้ ไอ้นี่ก็จุดที่สองครับ อืม เสร็จแล้วก็เอาเฮ็ดไม้ไว้นะครับกันลง ครับกับอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับที่ขีดก่อนนะครับ เราจะดักเลยครับตรงนี้แหละ เหมือนเดิมนะครับ กันหลง เก็บหมายไว้นะครับ ครับไปกันต่อเลยครับ หยุด ครับมาเจออีกจุดนะครับเดี๋ยวดักตรงนี้ครับจุดนึง แต่ก็มีแต่ค่อยค่อยค่อยคนดักนะครับไม่รู้ว่าจะมีโตบ่ยังโตให้บ่ แต่ก็ลองดักไว้นะครับเพื่อมีโต ครับครับไปกันต่อครับ อุ้ยขึ้น กันลืมครับ ครับมาเจออีกจุดตรงนี้นะครับมีขี่พร้อมนะครับนี่หนูหนูใหญ่นะมั้งครับ ว่ารู้ว่าจะยั่งบ่ เดี๋ยวจะดักเลยครับตรงนี้ เกียร์มันหนีบมือ เอาไหมครับ อันตรายอยู่ด้วยครับ ปิดไปจักหน่อยนะครับ ครับกับก็เหลืออยู่ ห้าหกเจ็ดหลังนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกับกันกับพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะได้โตบ่ว่าจะมีโตหรือหมานเท่าใดนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้มายามนำกันเด้อครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อยู่กับ คนกสินหากินถิ่นสุโขทัยนะครับ เช้านี้ก็จะพามา ไอ้ ยามกับนะครับ กับเหล็กที่ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ กับดักหนูนะครับ ก็ใส่ไว้สองจุดนะครับสองหมายนะครับ เป็นหมายป่าอ้อยฝั่งนู้นครับใส่ห้าหลังแล้วก็ป่าอ้อยฝั่งนี้นะครับ ใส่ไว้สิบกว่าหลังนะครับ จั่งใดสิได้โตหรือสิหมานจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ไปครับ ครับมาถึงหมายแรกนะครับ หมายนี่ก็ใส่ไปห้าหลังนะครับแต่ไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่มีโตบ่นะครับ มาครับหลังแรก มีโตบ่ บ่ลั่นนะครับ บ่ลั่นนะครับ หลังแรก ครับลั่นนะครับ หลังนี่แต่บ่ถืกนะครับ นี่ครับลั่นแต่บ่ถืกนะครับ หลัง หนูน้อย ไปครับไปลุ้นกันอีก หลังที่สามครับ ครับ มีอาการครับหลังนี่มีเสียงครับ มาลุ้นนำกันว่าตัวใหญ่บ่ จับมือครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับ บ่ใหญ่บันไดนะครับตัวนี้ เห็นปะ ก็ขออนุญาต จัดการหนูแป๊บนึงนะครับเพราะว่ามันเบิ่งไก่บ่ได้นะครับ ครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับตัว ก็ใส่ได้นี่นะครับ ไปรุ่นต่อครับ เก็บของ ครับหลังนี่ลั่นนะครับบ่โดน น่าสิเป็นหนูเล็กละมั้งครับนี่ เก็บครับ ลั่นบ่ถึงนะครับ แต่มีห้อยกัดอยู่นะครับน่าจะเป็นหนูเล็ก ครับไปลุยกันต่อ ครับไม้เมื่อกี้ใช้ไปหาหลังนะครับก็ได้มาตัวหนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับไม้ต่อไปนะครับไม้ปลาอ้อยฟังทั้งหมดสิบหลังนะครับ ครับไปไปน้ำเบิ่งน้ำลุ้นน้ำกันครับ ครับหลังแรกของไม้นี่ครับมาลุ้นน้ำกันครับว่าจะมีโตปะ บ่ลั่นนะครับ สงสัยสิเบิดโตหรือเปล่าครับเพราะว่าพวกหนาๆเขาเจ้าก็มาดักอยู่นะครับ พอมีรอยห้อยคนดักอยู่นะครับ นะครับ หลังนี่ลั่นนะครับแต่เป็นหนูน้อยนะครับหนูซิ่ง เป็นหนูซิ่งนะครับลั่นตัวนี้ <laughs> หนูน้อย ไปครับไปต่อ ครับหลังนี่บ่ลั่นนะครับแต่ว่าเหยื่อหมดนะครับ บ่รู้อีหยังเอาไปกินนะครับงูน้อยหรือเปล่า เรียบร้อยครับหลังนี้ โตบ่โตบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ตัวน้อย ครับจัดการหนูแป๊บนึงครับ ครับตัวน้อยๆไว้ออมครับกระดูกพลอย ครับไปลุ้นกันต่อครับ ครับหลังนี้บักใหญ่ครับ อุ้ยบักใหญ่ครับขนฟูฟอกเลยครับ ใหญ่ๆครับตัวนี้ครับขออนุญาตจัดการแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ ครับ บักใหญ่ครับ ครับไปลุ้นนำกันต่อไปครับ เรียบร้อยครับหลังนี้ก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวจัดการหนูแป๊บนึงครับ ตัวว่าใหญ่ปานใดครับ รุ่น ครับไปไปต่อครับ เรียบร้อยครับหลังนี้ก็ได้ นะครับ นะครับเรียบร้อย ครับเดี๋ยวจัดการหนูแป๊บนึงครับ หนูรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับน่าจะเป็นขั้วเดียวกัน ตัวว่าใหญ่ปานใดนะครับครับไปลุยกันต่อ เรียบร้อยครับหลังนี้ก็ได้ ครับเดี๋ยวจัดการหนู ครับน่าจะเหลือแต่หนูหน่อยนะครับ แม่มันเขาเอาไปเบิดละมั้งครับ ครับ เรียบร้อยครับหลังนี้ติดติดกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการหนูครับ รุ่นเดียวกันอีกแล้วครับ ครับไปไปกันต่อ ครับหลังนี้ครับบ่ลั่นนะครับ หลังนี้ แต่ไม่ขี่นะครับ ขี่ใหญ่ผม แต่ว่าลั่นนะครับหลัง บ่ลั่นนะครับหลังนี้ครับ เรียบร้อยครับหลังนี้ไงครับ ไงไงครับตัวนี้ครับไง ครับเดี๋ยวจัดการครับ ครับ ไงครับตัวนี้ ครับไปลุ้นกันต่อครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ครับจัดการครับแป๊บนึง อืม อืมขาดขนบ่ เนี่ยครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ ไปครับลุ้นกันต่อ ครับเรียบร้อยอีกแล้วครับตัวนี้ ครับเห็น เดี๋ยวจัดการมันครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกสองหลังนะครับไปลุ้นนำกันครับ ครับแต่เป็นนูซิ่งหน่อยนะครับ ครับหลังสุดท้ายนะครับบอลลันนะครับ ครับเดี๋ยวกะไปสรุปผลสรุปผลงานกันนะครับ ว่าได้กี่ตัวนะครับ ครับสรุปผลงานมือครับได้สิบตัวนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่นะครับ เอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ